สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
พบกับพวกเรานะครับผมสามซ่าปันสุขเข้าสู่
สามซ่าปัน อ่า
EP ที่ 4 แล้ว EP 4 บอกเลยว่าสนุกมากๆทุกเป็นจิตอาสาแต่ไม่รู้เริ่มตรงไหนโอ
อืม สนุกแน่นอนตลกด้วย เออ้
ยจะเป็นจิตอาสามันต้องทำยังไงวะต้องเป็นแบบกลุ่มฟ้าเทาหรือเปล่าที่แบบต้องทำกิจกรรมทาสีอะไรเงี้ย
ไม่ต้องก็ได้ครับ
เรามีการแสดงละครมาให้ดูตามเธอนอนเว้ย
ใช่ งาน2 ชั่วโมงมาได้พัก วันละนิดชีวิตแจ่มใสเหลือเกิน ริ้วกรุงเทพไปทางไหน
ไอ้นะ
กรุงเทพไปทางไหน
กรุงเทพ พี่จะไปกรุงเทพใช่ไหม
กรุงเทพ
มันอาจจะเป็นตอนสั้นๆนะครับผมแต่อย่างน้อยทุกคนก็จะได้รู้ว่า อยากจะทำจิตอาสาเนี่ยเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆนะครับผมอยากซึ้ง
เป็นอะไรครับโอ้
หาว
เอานะ
สามซ่าปันสุข
สามซ่าปัน